โอ้โห
ฝั่งกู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 
เทียบดำหมดว่ะมันต้องรับดำนะ
เอาไหมสัก2,000
เอามาก่อน
มันจะมาโรยเอลโรยเอล
ดั
ดักยิงให้หน่อยโรยเอล
หน้าหมอละ
โอ้กูโดนกูโดนลูกได้เหี้ย
2,000
เอฟดีก็ยิงกู
กูนึกว่าจะให้2,000จริงเพื่อนกูรักกูตลอด
ติ๊กต่อ
มีเยอะให้เยอะมิกรู้อยู่เพื่อน
ไปหนึ่งกัน
ไปวันตัวนี้คือจริงเลย
ไม่มีคือหมก
นี่คือหมก เหี้ยติ๊ก
ไม่มี <coughs> ไม่มีโล่อะ
เดี๋ยวไปเล่นนักการดีกว่าเทปแต่งตัวไง
เราอะไรก็
ไปยืนเนียนได้หรอ
กูไอ้ที่มาว่า
โอ้ย
ไอ้หลังบ้านจะเข้านะ
ยาวอ่อนตาไอ้ติ๊ก
หลังบ้านกันแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วห้องเล็ก
เหี้ยติ๊กอะไรสาระ
ไปพี่ผม
ไปหนึ่ง ไปสองไปสอง
ไปเฮ้ยแค่ตัวที่ล็อก
ไป
ไปสามโอ้โหเอพีดียิงกู ไปสามแล้วเฮ้ยเข้าอีกตัวนึงเข้าแล้วพิมพ์รอเลย เจอนะหนึ่งตัว อีกตัวอีกตัวอีกตัว สวย
มีบัตรบูมมี
อีกตัวอีกตัว
มีบัตรบูม
มาวินอยู่ซ้ายมือนะ ตัวเดียวตัวเดียว เก็บโล่เล่นนี่เก็บโล่เล่นนี่ สวยอีกตัวนึงหลังบ้านนะ
เห็นแล้ว
เก็บโล่มาเล่นห้องเล็กอะได้อยู่
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เดิม
ตรงไหน
ซ้ายมือนี้ สวย วิ่งมาวิ่งมาได้วิ่งมาได้เข้าห้องเล็กได้
มาดีมาดี
เข้าห้องเล็กได้เข้าได้เข้าได้เราเก็บโล่เล่นเข้าไปเข้าไปเข้าไปอยู่ซ้ายมือ เจอนะ
เดินเข้ามา
เออเดี๋ยวหมดแขนเร็วเร็วเร็ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ขึ้นหลังคา
โดนออกโดนออก
ขึ้นรถขึ้นรถ
เย้ไม่ได้ยิงกู
ของกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอเค90
เลยไหน
ตัวนี้ไม่ดีไม่เดียวเฮียมัน
จะคุยกี่ เออมันเกิดหน้าคนเลย ใช่
ตัวแตก
ไม่ดีอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ตรงเต็นท์เปล่าวะ
นั่นนั่น
ใช่ป่ะเต็นท์เหรอใช่ป่ะ
ไอทีมมึงเล่นจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วแทงแล้วเพื่อน
แล้วของมัน
แข็งไว้แข็งไว้กูใกล้ถึงแล้วโคตรขอแค่แข็งไว้มาแล้ว
ไล่ตัว
เจอกันเจอกันเจอกัน
เฮ้ยหลังพ้นเข้า
ไล่ตัวไล่ตัว
ยี่ทีหมดแล้วมั้งไอทีมรถนอกรถนอกรถนอกนะเดี๋ยวผมจะระเบิดให้
ไปเกิดมา
ไปเซฟก่อนเซฟไป
ตัวไล่ตัว
โลก
ช้าแล้วช้าแล้ว
จะหมด
เล่นได้เล่นได้
ไปฝั่งนู้นเยอะเซฟไปฝั่งนู้นเยอะ
ได้
มันนี่หลังว่าแดงนะ
ไปใต้บ้านเข้าแล้ว
บ้านไปแล้วใต้บ้านใต้บ้าน
ใต้บ้านมันดักอะไรนี่
ตายอันนี้
หน้าผมอีกตัวหน้าผม
นี่ตายแล้วนี่ตายแล้ว
เข้าไปหน้าบ้านเหรอพี่ยิงได้ปะ เอ้ามันโรยพี่
ตายตัวตายตายตัวพี่ตายตัว
มาแล้วมาแล้ว
โดนโรยว่ะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนไอ้บนบ้านขึ้นแล้วบนบ้านขึ้นแล้ว
เท่าไหร่ตายแทบ
ตายหน้าบ้านถูก
หมดยัง
เอามันอ่ะ
สวยหมด
ไอ้ตัวทุบเกิดมาตายใช่ไหมแทบ
ไม่ตายไม่ตาย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูเลย
ตายตัวตาย
ของชั้นดำจาก
จะเข้าพี่ตายตัวตายตัวตายตัว
ไอ้พี่พี่ลอง
ยิงดิยิงดิ
จะปีนพี่
ไอ้แทบ
ตายตัว
ไปช่วยอยู่เพื่อน
ว่าตายตัวตายตัวตายตัว
โอ้โหเหี้ยบ้านดำไม่ได้เลย
ทำข้ามแล้วข้ามแล้วแทบมันก็หมดไปนึง
มืดแม่
อยู่ไหนบ้านดำเหรอ
ไอ้แทบ
เออบ้านดำสองสามตัวเลยเดี๋ยวกูวิ่งให้
ไอ้แทบ
เอออีกตัวนึงคิว
กูดักกันให้กู
พี่พิมพ์อย่าทิ้งจุดนะเว้ย
ตายคิวบ้านดำตายอีกมีอีกตัวปะเฮ้ยอะไรบนบ้านดำมี
ไม่ใช่ตรงบ้านดำมีตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ไม่มึงหมด
ไอ้มันอยู่บนบ้านดำ
ไม่ใช่มึงหมดอะไร
หลังความเล็กเข้าเจ็บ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 ไอ้พี่น้อยตาย
นี่หมด
สวยตายตาย
ความเล็กเข้าพี่จ
ได้หมดโอเค
สวัสดีใครวะ
เก็บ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 
ตายหลังคาตายหลังคา
กัด
เฮ้ยมันดันแล้วพี่มันดันแล้วมันดันแล้ว
กัด
ไออยู่ต้นไม้อะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เออหลบหลบเดี๋ยวเลย
ไอหนึ่งไอหนึ่ง
โอ้โหโดนยิงหลัง
เพื่อนไม่ค่อยมีใครจะเปิดโปรเทค
พี่บีล็อกของท่านหน่อย
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
เฮ้ยมันจะมาบ้านดำมันจะมาหลายต่างแล้วพี่เดี๋ยวมาเลยต้นไม้ต้นไม้
หลายบ้านแดง
ตายสอง
หลายต่างมีพี่
ของฉันตายสอง
บ้านแดงมีป้าบ้านแดง
ตายหลาย
มีในบ้านแดง
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้หลัง
ไหลไปไหลไป
ลวง
ต้นไม้หลังวันแดงต้นไม้หลังวันแดงกัดไอ้กัดฟาดดิ
บ้านตู้มันโดดลงมานะ
ตายพี่
บ้านแดงอีกบ้านแดงอ่ะ
บ้านแดงตายหมดแล้ว
บ้านดำบ้านดำ
ไม่หมดหรอ
เพื่อนไม่ค่อยเปิด
ตายสี่ตายสี่ตายสี่
User joined your channel.
พิมพ์คลิปบ้านแข็งเหรอ
ดันเข้าไปเต็ม
หลังบ้านหกเหลี่ยม
พิมพ์หลังโพสเต็มเลยกำแพงขาวหลังโพส
สอง
เอฟ
ตายสองแล้วตาย
รัวรัวบ้านแข็งคลิป
ไหน
ข้างหน้า
ที่ไหนอ่ะ
กูใหญ่ไม่ใหญ่
หลังคาหกเหลี่ยมหลังคาหกเหลี่ยม
ไปแล้วไปแล้วไปทางนี้
เดี๋ยวไม่เอาผมไป
มาให้มาให้มาให้
กูใหญ่นะพี่
ครับครับครับ
มาขึ้นหนูใหญ่ละ
เฮ้ยมันโหโดดเข้าอู่ไปเต็มเลย
เห็นว่าฟิล์ม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้หลังเกิดบานเลย
เร็ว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 เก็บของอยู่เก็บของ
User left your channel.
ออกมาดัก
ไม่ตาย
ไม่เพื่อนออกไปดักได้ เติมเข้าหาเพื่อนเราเรื่อย
อันนี้ตาย
ตายสามตายสามตายสามพี่ตายสาม
ๆแล้วก็เกิด
ตายสี่ตายสี่พี่ตายสี่
ตั้งโล่เดี๋ยว
โอ้ยเฮียมันไม่ยิงเพื่อนมันยิงกู
ตายตัวตายตัวบลูตายตัว บลูตาย
9มาถึงแล้ว
ตายตัวตายตัว
โดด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 ลงตัวเหลือตัวเดียว
ไม่น่าแตกกูว่า
แม็กไม่มี
เฮ้ยปีนเข้าหลังโพสได้นั่นน่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เต็มเยอะดิพี่
ตายมันตายมันตายเพื่อนมันตาย
พี่ดีกูล็อกให้ได้พี่ไป
เพื่อนมันตายแล้วเพื่อน
มันก็เจ็บมากมันก็เจ็บมาก
หน้าโพ
User left your channel.
เห็นหน้าโพสแล้วกระแพงขาวกระแพงขาว
ปีนขึ้นตัวทีดิปีนขึ้นตัวที
ลางเลสพี่แทมโรยบินได้ปะ
ปี ขึ้นตัวทีก่อนปีนขึ้นตัวทีก่อน
ตรงเคาน์เตอร์ตรงเคาน์เตอร์อะ
เฮ้ยมาเก็ตตัวเดียว
ข้างหน้าเลสนี้เออแถวนั้นแหละ
บนพีดีมีป่ะ
ตายปะ
มาเก็ตดิสโอ้โห
บนพีดีมีป่ะ
ไปดี
มันที่ตาย
เคลียร์แล้วเคลียร์
เคลียร์เคลียร์
ตายตัว
ตกเคี้ยเลย
ในโพสในโพส
ห้องเล็กอ่ะ
เหลือในโพสเหลือในโพส
ใครยิงมันตายอ่ะ
สปริงหมดแล้วสปริงอ่ะ
ป้าเชงดิเดี๋ยวว่าคิว
พี่หนุ่มพี่หนุ่มตีผมดิ
เชียงตายพี่เชียงตาย
ป้าเชงตายใคร
ห้องเล็กใครยิงตาย
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่า
เอ้าไหนวะโพสหมดแล้วเหรอ
ไม่เหลืออีกตัวนึงนี่
ตัวนึงอะต้องมา
ไม่เห็นแล้วพี่ไม่เห็นมี
ข้างในโพสนะ
เต็นโพสมีเต็น
เออในโพสพี่ไป
ในโพสไหน
พี่อะไรวะ
พี่มันตายเนี่ยป้าเชงมันตาย
นี่เหรอ
กดไปหรอ
เอาเต็นท์นั่นเต็นท์
ข้างในเราข้างในเราข้างในเรา
VIN อ่ะใครวะพี่ เออพี่
หน้าเต็นท์ใต้เต็นท์เลยเจอปิ๊ม
พี่ตายตาย